สวัสดีครับนะฮะวันนี้พาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติเย่หลิวนะครับ อุทยานแห่งชาติเย่หลิวอยู่ที่ประเทศไต้หวันนะครับ หนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติของไต้หวัน ตั้งอยู่ทางตอนเหนือสุดของเมืองนิวไทเปนะครับ เขตตำบลว่านหลีนะฮะ ด้วยความโดดเด่นทางธรณีวิทยาและหินรูปร่างแปลกตา ซึ่งภูมิทัศน์หินของเย่หลิว ถือเป็นหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในโลกอีกแห่งหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ พื้นที่ของอุทยานเย่หลิวมีลักษณะเป็นแหลมนะฮะ ทอดยาวออกไปในทะเลนะยาวประมาณ 1,700 เมตรนะฮะ มีอายุยาวนานนับล้านปี เป็นแนวหินปูนนะฮะ เกิดจากการเคลื่อนตัวทางธรณีวิทยาจากเทือกเขาดาทันนะฮะ และอิทธิพลของคลื่นลมทะเลทำให้เกิดการผุกร่อนเปลี่ยนแปลงเป็นรูปร่างในลักษณะแปลกตาแตกต่างกันออกไปนะฮะ นับเป็นภูมิทัศน์ทางธรณีวิทยาที่หาได้ยากและสวยงามเป็นอย่างยิ่ง และจากความแปลกตานี้เองที่ทำให้อุทยานเย่หลิวกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจนะครับ บวกกับความช่างจินตนาการที่มีการเปรียบเทียบลักษณะของหินแต่ละชิ้นกับรูปร่างต่างๆนะฮะของผู้คนเช่น หินรองเท้านางฟ้า หินทะเลเทียน หินช้าง หินไอศครีม หินเสียนเจ้าหญิงและอื่นๆอีกมากมาย ไฮไลท์และมีนักท่องเที่ยวเข้ามารอคิวถ่ายรูปมากที่สุดก็คือ หินเสียนราชินี ซึ่งรอให้คุณไปพิสูจน์ด้วยตาของตนเองครับ เป็นอีกสถานที่หนึ่งนะครับของประเทศไต้หวันนะฮะซึ่งมีความมหัศจรรย์นะฮะมันเป็นหินที่อยู่ริมทะเลนะครับ ซึ่งมันโดนกัดกร่อนโดยน้ำทะเลด้วยระยะเวลาหลายล้านปีนะฮะก็ทำให้เกิดเป็นหินในรูปร่างต่างๆนะฮะก็เป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยว ที่เดินทางมาประเทศไต้หวันทุกๆทริปก็จะต้องมาณสถานที่แห่งนี้เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูใกล้ๆนะฮะ เป็นสิ่งแปลกตา นะครับ ประเทศไทยเราไม่มีนะครับ ถ้าอยากดูก็ต้องมาไต้หวัน ลักษณะหินตรงพื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นหินทรายแดงนะฮะ นะครับ นักท่องเที่ยวก็นิยมมาถ่ายภาพกันนะฮะ <laughs> เยอะจริงๆ แต่เขาตรวจเขาเข้มมากนะ ใครจะมาปีนมาไป ไม่ได้นะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแล นะครับ เปิดประสบการณ์ใหม่ๆ กับการเที่ยวต่างประเทศ นะฮะ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ ใหม่ ไปแต่ละประเทศมันก็จะแตกต่างกันเนาะ ก็ถือว่าเป็นความสุขของชีวิตอีกรูปแบบอีกแบบหนึ่งนะฮะ กับการได้ท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวก็มาถ่ายรูปกัน หลังจากชมรูปหินต่างๆนะครับ อย่างสนุกสนานแล้วนะฮะ ทางทีมงานและคณะของเรานะครับ ก็พากันถ่ายรูปก่อนเดินทางกลับนะครับ ก็ขอบคุณนะสำหรับการติดตามรับชมในคลิปนี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ